สวัสดีครับ วันนี้ขอมานำเสนอ 5 ขั้นตอนในการรับรองสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเราแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ด้านหลังเนี่ยไม่ต้องใช้นะครับ ส่วนขั้นตอนที่2เนี่ยให้เราขีดเส้น 2 เส้น ทับสำเนาบัตร แต่ห้ามขีดทับบริเวณใบหน้านะครับ ขั้นตอนที่ 3 ระหว่างเส้นให้เขียนคำว่าใช้เพื่อทำอะไรและจบประโยคด้วยคำว่าเท่านั้น อย่างเช่น ใช้เพื่อประกอบการสมัครงานของบริษัทนั้นบริษัทนี้เท่านั้น ขั้นตอนที่ 4 ครับ ให้เราเขียนคำว่าสำเนาถูกต้องพร้อมกับเซ็นชื่อของเราเนี่ยกำกับลงไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการลบนะครับ 5 นะครับ ให้เขียนวันเดือนปีที่ใช้สำเนาบัตรประชาชนกำกับเอาไว้ด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เพียงเท่านี้ก็จะปลอดภัยจากมิจฉาชีพที่จะนำสำเนาบัตรประชาชนของเราไปกระทำผิดกฎหมายแล้วนะครับ